จัดอีกแล้วพี่น้อง ไก่ย่างไม้ยาวต้นตำรับมาจากเกาหลี ส่วนผสมเป็นของไก่ย่างไม้ยาวดูนะครับ ไม้แค่ไหนหนึ่ง สอง สามสี่คืบไม้ยาว แซบแซบ ช้ำๆไปเลย อุ๊ อืม นะครับ ไก่ย่างไม้ยาว แจ๋วครับแซ่บๆสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามากิน
แก้ปวดเมื่อยตามเส้นเอ็นขอรับ
ไก่ย่างไม้ยาวครับ สูตรเด็ดของข้าพเจ้าเองครับ นี่ครับเฮ็ดเองครับหนึ่งสองสาม สี่คืบครับผม
คลายกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นขอรับ
สูตรนี้ มีหนึ่งเดียวในโลกครับ
ทั้งสามตำรับมาจากตำราพระโอสถพระนารายณ์ขอรับ
นี่ครับผักกระเฉด มาเบิงผักกระเฉด ผักกระถินครับผักกระถินนี่ส้มตำบักหุ่ง อืมข้าวเจ้าครับ
ยาสุกใสยาเป็นยาตำรับที่สี่สิบแก้ได้สามโรคกินแล้วมีกำลังวังชากินข้าวได้นอนได้สบาย
ข้าพเจ้ากินข้าวเจ้าครับนี่ อุครับ หรือว่าหมกป่าขาว เอาสมครับ
ยาทุกการขนาดที่ สี่สิบสาม แก้นอนไม่หลับ
มากินน้ำกันครับ พี่น้อง
แก้ลงแดงขอรับ
อืม เดี๋ยว
ยามหาจุลทิพย์แก้เส้นอนาพฤกษ์และช่วยให้ขับถ่ายเป็นปกติขอรับ
ไก่ย่างครับ สูตร ที่ว่าได้มาจากเกาหลีครับ
พัฒนาการของพวกเองเนี่ย รูป
แล้วก็มาผสมผสานเฮ็ดเองครับ นี่ครับ
จึงมีบททดสอบ
กินกับส้มตำครับ พี่น้องเบิ้งครับ
ทดสอบ สอบอะไรโอ้ยข้าก็ไม่รู้ไอ้เธอ
ครับ
จงแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มเพื่อช่วยกันพินิจพิเคราะห์
อืม ข้าวเจ้าครับ ข้าวเหนียวหมดเลย กระถิน อืม อร่อยเลยครับ ครับหมกปลา หมกปลาหน่อยครับปลาซิว อืม หมกปลาขาว
ไอ้สอนเดี๋ยวเองจำฝั่งซ้ายไอ้โอ้นเองจำฝั่งขวา
อืม
และเองล่ะ ข้าความจำไม่พวกเองสองคนหรอกแต่เดี๋ยวข้าจะช่วย
ส้มตำ
เรา
ครับ แซ่บดี ไก่ย่างครับ อืม ไก่ย่าง คุยส้มตำ นี่ครับ ฟังเสียงกรอบๆ อืม ข้าวเจ้าลงไป อืมสุดยอด
ชิมได้